ครับสวัสดีครับพบกับผมทอมเมืองกาญจน์นะครับผมกับ วิดีโอพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมขอนำเสนอนะครับแหนบนะครับ แหนบของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ วัดโคนอนบางหว้าภาษีเจริญนะครับธนบุรีนะครับผม ก็ต้องบอกก่อนว่าแหนบนี้นะครับถูกจัดสร้างขึ้นนะครับเมื่อปี 2515 นะครับ ก็ ในปีนั้นนะครับในปีนั้นต้องบอกก่อนว่า ทางวัดโคนอนได้ดำเนินการจัดสร้างนะครับอุโบสถหลังใหม่ นะครับเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับจึงได้จัดการจัดงานนะครับ ปิดทองฝังลูกนิมิตขึ้นนะครับและได้ดำเนินการจัดวัตถุ มงคลนะครับเพื่อเป็นที่ระลึก นะครับแก่ ผู้ ร่วมกองทุนถวายนะครับ ให้กับพระภิกษุสงฆ์และสามเณรนะครับ จึงได้ประกอบ พิธีพุทธาภิเษกนะครับ พุทธาภิเษกและ ชัยมงคลภิเษกนะครับณ อุโบสถวัดโคนอนนะครับ โดยในงานนั้นนะครับมีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับ เป็นประธานนะครับร่วมกับพระคณาจารย์นะครับผู้ทรงวิทยาคุณนะครับอีก55รูปนะครับในงานนั้นนะครับอีก55รูปนะครับ อาทิเช่นนะครับดังๆทั้งนั้นเลยครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับหลวงพ่อบุญมีวัดอ่างแก้วนะครับผมหลวงพ่อเตวัดสามงามนครปฐมนะครับหลวงปู่สิมวัดถ้ำผาป้องนะครับหลวงพ่อโดวัดนามาตูม นะครับหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ หลวงพ่อชื่นวัดตำหนักเหนือนะครับนนทบุรีนะครับผม พระอาจารย์นองแห่งวัดสายขาวปัตตานี นะครับผม พ่อท่านคลิ้งนะครับ วัดถลุงทองนครศรีธรรมราชนะครับผม หลวงพ่อเล็กวัดหนองดินแดงเป็นต้นนะครับที่เอ่ยชื่อมานี่คือเป็นพระเกจิที่ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานาต้อง รู้จักเป็นอย่างดีแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็น พระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังและลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศนะครับแล้วก็วัตถุมงคลของ พระเกจิแต่ละท่านนี่คือ ทรงคุณเขาเรียกอะไรทรงคุณภาพใช่ไหมครับ มีอำนาจบารมีนะครับทุกพระเกจิอาจารย์นะครับแล้ว หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีท่านเป็นประธานในพิธี นะครับการจัดสร้างวัตถุมงคลนะครับปีนี้ด้วยนะครับฉะนั้น แหนบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลในปีนั้นนะครับ ดูครับ ก็จะเป็นรูปหลวงปู่เอี่ยมนะครับนั่งเต็มองค์นั่งขัดสมาธิเต็มองค์นะครับผม ก็ ด้านหน้าแหนบนะครับจะมีข้อความข้างใต้นี้เขียนว่าพระภาวนาโกศลเถระนะครับวงเล็บว่าเอี่ยมนะครับผม นะครับด้านหลังก็จะเป็นซองแหนบนะครับใช้สำหรับ ติดหรือว่ากลัดกับ ขอบกระเป๋าขอบเสื้อต่างๆนะครับแล้วแต่ผู้ ที่นำไปใช้จะสะดวกลักษณะไหนนะครับผมบอกเลยว่า แหนบอันนี้นะครับเป็นแหนบที่ พิธีดีนะครับพิธีดีมากๆนะครับแล้วก็เกจิอาจารย์ที่ผมได้เอ่ยชื่อไปแล้วข้างต้นนั้นคือแบบหัวกะทิทั้งนั้นเลยนะครับผม แล้วก็ องค์หลวงปู่เอี่ยมเองที่มีรูปอยู่บนแหนบนี่ก็คือแบบสุดยอดมากๆหลวงปู่เอี่ยมดังดังดังมากๆดังมีชื่อเสียงนะครับผม ทั้งด้านเมตตามหานิยมนะครับเรื่องคงกระพันชาตรีนะครับพระปิดตาของท่านเป็นที่เลื่องชื่อเลื่องลือระบือไก่นะครับผม ด้านเมตตามหานิยมนะครับหนุนดวงนะครับ การคุณไสยนะครับผมบอกเลยว่าครบเครื่องครบครันนะครับ เป็นอะไรที่ น่าหามาไว้สะสมหรือบูชานะครับผมมีอยู่หนึ่งชิ้นนะครับใช้คำว่า1ชิ้นแล้วกันนะครับก็ หากว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆคนไหนสนใจนะครับอยากได้ไปบูชาก็ติดต่อทองเมืองกาญจน์เข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์เดิมนะครับผม 0953982533 นะครับหรือว่าแอดไลน์แอดได้ตามเบอร์นี้เลยนะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลนะครับที่ ทันหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับทันพระเกจิ ดังๆต่างๆที่ผมได้เอ่ยชื่อไปนะครับ ทัน แท้ แน่นอนของจริงครับผมบอกเลยว่าของจริงทั้งนั้นพระเกจิที่ผมเอ่ยชื่อมานะครับผม ก็ ปี 2515 ครับก็ถือว่าเป็นปีที่กำลังสวยนะครับเป็นปีที่ไม่ใหม่จนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ลึก จนค้นหายากนะครับผมสนนราคากันนะครับผมเห็นเล่นหากันนะครับย้อนไปประมาณ 5-6 ปีที่แล้วก็มีตั้งแต่ หลักพันบาทเป็นต้นไปนะครับถึงพันบาทกลางๆนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ ใครทุกอกทุกใจหรือว่าคุยกัน ทุกคอก็อาจจะได้ราคาพิเศษกันไปอันนี้ก็แล้วแต่การร่วมพูดคุยกันนะครับผมก็ ทอมเมืองกาญจน์เองก็เปิดให้บูชานะครับเปิดให้บูชานะครับท่านไหนอยากบูชาก็ติดต่อเข้ามานะครับ ตามเบอร์ที่ผมได้ให้ไว้เดี๋ยวผมจะเขียนเบอร์ลงไปใต้คลิปนี้ด้วยนะครับผมจะได้สะดวกในการติดต่อสอบถามกันนะครับผม ก็ ฝากนะครับเพื่อนๆนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งกันไว้นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปพระเครื่องที่ผมมีที่ผมสะสมไว้นะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับได้มา ดูนะครับเพื่อ การศึกษานะครับดูเพื่อความบันเทิงนะครับผมก็ รักพระเครื่องชอบพระเครื่องนะครับชอบวัตถุมงคลต่างๆชอบ กระฝากไม้มงคลชอบ ไสยเวทชอบไสยศาสตร์ เรามาคุยกันนะครับ เรามาคุยกันบนพื้นฐานแห่งความเป็นจริงนะครับผม และความศรัทธานะครับ ต้องเดินคู่กันไปนะครับ ความเป็นจริงกับความศรัทธานะครับ ต้องเดินคู่กันไปนะครับ ไม่ได้สนับสนุนให้ใครเชื่อจนหัวปักหัวปั๊มนะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ความศรัทธาของเรานะครับ สวยไหมครับแหนบหลวงปู่เอี่ยม สวยนะครับ ผมบอกเลยว่าสวย สวยมากครับ สวยมาก ผมก็ ใช้ตามโอกาสต่างๆนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าผมประสบพบเจอนี่คือเรื่องแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับ พวกผึ้งต่อแตนนะครับ ไอสังอะไรประมาณนี้ครับ ไม่ได้กินเลือดเลย อันนี้เรื่องจริงนะครับ ผมประสบพบเจอได้ด้วยตัวผมเองเลยนะครับ ตอนที่ไปเข้าป่าหาเห็ดโคนเมืองกาญนี่แหละครับ ก็เดินชนรังแตนนี่แหละครับ ลุม คือใช้ภาษาชาวบ้านก็คือมาลุมแล้วนะครับ มาลุมมาเกาะเต็มหน้าเต็มตัวเลย แต่ไม่ต่อยผม สักที่เลยนะครับ ผมมีแหนบหลวงปู่เอี่ยม แหนบนี้ด้วยนะครับ แล้วแต่ความเชื่อนะครับ แต่ผมเชื่อ ผมบอกเลยว่าผมเชื่อนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวใครสนใจก็ติดต่อกันมาได้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้สั้นๆแล้วกันนะครับ ประมาณ 7 นาทีกว่าๆ8 นาทีนะครับ ก็ ผมทำคลิปประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ ยื้อเวลาเอาชั่วโมง YouTube นะครับ ก็ เอาเป็นความชอบแล้วกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ทอมเมืองกาญจน์จากไปก่อนกับคลิปนะครับ แหนบหลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนนะครับ บางหว้าภาษีเจริญธนบุรีนะครับ โดยที่มีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีปลุกเสกนะครับ เป็นประธานพิธีปลุกเสกปี 2515 นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับคลิปนี้